ทำไมยุคนี้คนชอบทุ่มเงินซื้อความสุขชั่วคราวจากสิ่งของ จนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงหาได้จากความพอดี ในทางจิตวิทยา นี่คือกับดักของ Hedonic Treadmill ค่ะ เราได้ของใหม่มาก็สุขแค่ชั่วครู่ แล้วสมองก็ปรับตัว ความสุขนั้นก็จางหายไป ต้องวิ่งหาใหม่ เหมือนการกินขนมอร่อยๆไม่หยุด แต่ไม่เคยอิ่มจริงๆสักที พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องตัณหา หรือความอยากที่ไม่สิ้นสุดนี้ไว้แล้วค่ะ การทุ่มเงินซื้อความสุขจากวัตถุ ก็เหมือนเรากำลังเกาแผลที่ยังไม่หาย ยิ่งเกา ยิ่งเจ็บ ยิ่งเป็นแผลเวอะห่าง ไกลจากการเยียวยาที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่ความรู้สึกพอค่ะ พอในสิ่งที่มี พอใจในปัจจุบัน เหมือนน้ำใสเย็นที่ผุดขึ้นจากภายใน ชุ่มชื่นใจ โดยต้องไม่ไขว่คว้าจากภายนอกอีกเลยค่ะ